มาดูผลฟุตบอลเจลีก หนึ่ง นัดที่ สิบเก้า ของฤดูกาล สองพันยี่สิบ ที่ลงเตะในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน หกสาม นี้นะครับ รวมถึงอัปเดตอันดับตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุดกัน เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน ฟุตบอลเจลีก หนึ่ง มีลงเตะนัดที่ สิบเก้า ของฤดูกาล มีลงเตะด้วยกันทั้งหมด สาม คู่นะครับ เราไปไล่เรียงผลการแข่งขันกันตั้งแต่คู่แรก นาโกย่าแกมปัส เปิดบ้านเอาชนะชิมิสุเอสเพา สามประตูต่อหนึ่ง คู่ถัดมาอุระวะเรดไดมอนด์แพ้ให้กับโยโกฮาม่า เอฟซี ศูนย์ประตูต่อสอง และคู่สุดท้ายวิเซลโกเบ เปิดบ้านเอาชนะคอนซาดาเล่ซัปโปโรไปถึง สี่ประตูต่อศูนย์ จากผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับ เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนกันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนเจลีก หนึ่ง ล่าสุด อันดับที่หนึ่งจ่าฝูงยังคงเป็นคาวาซากิ ฟอนตาเล่ที่มี ห้าสิบ คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่สอง เซโรโซโอซาก้า มี สามสิบเก้า คะแนน อันดับที่สาม เอฟ ซี โตเกียว สามสิบแปด คะแนน อันดับที่สี่ นาโกย่าแกมปัส อันดับที่ห้า คาชิมะไอเลอร์ มี สามสิบสาม คะแนน เท่ากัน อันดับที่หก คาชิวะเรโซ อันดับที่เจ็ด โยโกฮาม่า เอฟมารินอส และอันดับที่แปด อุระวะ เรดไดมอนด์ ต่างก็มี สามสิบ คะแนน เท่ากัน อันดับที่เก้า กัมบะโอซาก้า มี ยี่สิบเก้า คะแนน มาดูกันต่อที่ข้างล่างของตารางคะแนนนะครับ อันดับที่สิบ วิเซลโกเบ มี ยี่สิบหก คะแนน อันดับที่สิบเอ็ด ซานเฟรเช่ ฮิโรชิมา ยี่สิบห้า คะแนน อันดับที่สิบสอง โออิตะ ทิริตะ ยี่สิบสอง คะแนน อันดับที่สิบสาม โยโกฮาม่า เอฟซี ยี่สิบ คะแนน อันดับที่สิบสี่ คอนซาดาเล่ ซัปโปโร สิบเจ็ด คะแนน อันดับที่สิบห้า ซางานโทสุ สิบสี่ คะแนน อันดับที่สิบหก ชิมิสุเอสเพา สิบสอง คะแนน อันดับที่สิบเจ็ด เวกันตะเซนได มี สิบเอ็ด คะแนน และอันดับสุดท้ายอันดับที่สิบแปด โชนันเบเบเล่ มี เก้า คะแนน ปิดท้ายกันเช่นเคยที่อันดับดาวซัลโวเจลีก หนึ่ง ล่าสุด อันดับที่หนึ่งยังคงเป็นไมเคิลโอลุงกาจากคาชิวะเรโซ สิบหก ประตู อันดับที่สองร่วมมี สอง คนนะครับ เอวานโรสตัมจากคาชิมะเอเลอร์ และมาร์กอสจูเนียร์จากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสยิงไปคนละ สิบเอ็ด ประตูเท่ากัน อันดับที่สี่ ยูโคบายาชิ จากคาวาซากิฟอนตาเล่ยิงไป สิบ ประตู และอันดับที่ห้า เลแอนโดร จากอุระวะเรดไดมอนด์ที่ยิงไปแล้ว เก้า ประตูนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลเจลีก หนึ่ง นัดที่ สิบเก้า ของฤดูกาลที่ลงเตะในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน ส่วนโปรแกรมถัดไปจะลงเตะในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ ยังมีลงเตะกันอีกหลายคู่เช่นเคยนะครับ เราก็จะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ